เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New เอ็ม จี วี เอส เอช อี วี ไก่ทอด เค เอฟ ซี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
สวัสดีค่ะ
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ เอ็ม จี และ เค เอฟ ซี
สวยไหมสวยไหมพวกเราสวยไหม
สวยแต่คนละโทนเลยเอ้ยโทนเดียวกัน
เดียวกัน
โทนเดียวกัน
แต่งตัวแล้วก็แบบพร้อมจะไปดูหนังแต่นึกไม่ออกจะดูหนังเรื่องอะไร
ผมมีหนังแนะนำและเป็นหนังที่ดีด้วย หนังที่ดีต้องมีหลาย ๆ ภาค และหนังเรื่องนี้มีถึงสี่ภาค
จริงเหรอ
สี่ภาคแล้ว
มหากาพย์
นั่นก็คือพี่นาคภาคสี่นั่นเองนะฮะวันนี้แขกรับเชิญของเรามาสองท่านจากภาพยนตร์เรื่องนี้ครับนั่นก็คือแปนรัฐวิทย์และเจมส์ภูริพา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้เลย
สวัสดีครับ
ตรงนี้เลย
ตรงกลาง
โอ้โหนี่กี่ภาคแล้ว
สี่ภาค
เล่นมาสี่ภาคแล้ว
เล่นมาสี่ภาคแล้ว
ภาคละปีภาคละปีภาคละปี
ภาคละปีใช่ครับ
เป็นภาคไทยอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีซาวแท็กนี่
เอ้ยเป็นไงฮะ character ในเรื่องยังเหมือนเดิมไหมหรือว่ายังไง
ก็ในเรื่องเป็นเล่นเป็นสาวสอง
เป็นตัวจริงเธอเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะแม่
อ่ะแปนแปนบ้างดีกว่า
ครับผม
เอ่อรับบทไปแล้วครับ
รับบทเป็นชายรักแปลครับผมความจริงผมมาเกริ่นมาตั้งแต่ภาคสามแล้ว
อ่า
ว่าให้รู้เลยว่ามีภาคสี่แน่นอน
มารายการเราหลายรอบแล้วด้วย
ครับผม
ไปฝึกทำอาหารอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ฝึกเลยฮะก็มาฝึกเน้นเราเน้นฝึกในรายการ
อ๋อฝึกรายการแปนชอบทำอาหารไหม
เมื่อก่อนเคยชอบครับ
พี่ปาเรียนเชฟนะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่ผม
อ้าวถ้าปูมาขนาดนี้เชฟอะไรแบบอาหารคาวหรือขนมหวาน
อาหารคาวครับผม
ว้าวเป็นอาหารประเทศอะไรครับสไตล์ไหน
เออความจริงได้ทุกสไตล์พี่แต่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวแพ้
อ๋อ
เป็นเชฟอาหารคาวด้วยเหรอคะ
ครับผม
เอออย่างพี่นี่ถือว่าคาวไหมคะ
อย่างพี่น่าเป็นอาหารหวานมากกว่า
โอ้ยเขาหมายถึงเป็นเบาหวานกินของหวานเยอะ
ไม่พูดถูก
เอาเอาเป็นว่าสองท่านพร้อมนะครับวันนี้ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับเอาละครับ มาครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะเมนูปริศนานะฮะเติมคำในช่องว่างนะครับถ้าใครทายถูกว่าเป็นเมนูอะไรคุณสามารถเลือกว่าจะทำเมนูนั้นได้หรือจะโยนให้อีกฝ่ายนะฮะส่วนผู้ที่ไม่ได้เมนูไปนะครับคุณจะต้องไปจับ ซี เอ็ม ซี นะฮะวัตถุดิบเมนูอาหารในวันนี้นะครับอ่ะพร้อมแล้วเกมมา โอ้ย
อุ้ย
ปลา
ห้าพยางค์
ปลาทอดกรอบราดพริก
เฮ้ยอะไรอะใครพูดอะเมื่อกี้ใครตอบ
ราดพริกเหรอ
แปน แปนตอบว่า
ปลาทอดกรอบราดพริกครับ
แปนรู้ได้ไงใครบอก
ผมเดาว่า
ถูกต้อง เสียงเสียงมันดังมานิดนึงนะเสียงมันดัง แปนครับ
ครับ
ตอบถูกจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้เจมส์ครับ
ผมโยนให้พี่เจมส์ดีกว่า
เฮ้ย
โอ้ ผมว่าพี่เจมส์เขาน่าจะถนัด เขาเก่งอยู่แล้วครับ
ไม่เขาเป็นเชฟไงเขาอยากจะเป็นเรื่อง
อ๋อเขาเป็นเชฟด้วยจะได้แบบสูสีกันมาแปนนี่ เด็กสร้างพี่
สร้างเด็กสร้าง
สร้างบาลายกูที่
ขอให้ได้ดีๆนะ
หยิบได้เลยใช่ไหมครับ
หยิบได้เลยครับทีละอย่างครับ
สีแดงมาสิ
วัตถุดิบแรกอุ้ยแต้มบุญหมดแล้วจ้าไม่ได้วัตถุดิบไป
มีอย่างนี้อีกไหมครับ
มีอีกเยอะ ขอให้ได้เก้าอัน อ่ะมาอันที่สองเป็นเส้นพาสต้า
ของจริงนะพาสต้าเนี่ย
อันที่สามเป็นฟักทอง มา
ทำเกรวี่
สี่เป็นหอมหัวใหญ่
โอ้ยได้เลยพี่ทำนะ
ต่อไปเป็นมะระ อันต่อไปเป็นดวงจูนะเราอ้าว โอ้ย
อะไรอ่ะ
มะละกอ เรียนสองอันครับ
เราเราถ่ายใหม่ได้ไหม
เราต้องสู้เราเป็นเชฟเป็นเชฟต้องหยิบจับอะไรได้ทำให้เป็นอาหาร อ้าวดีขึ้นมาหน่อยไข่ไก่ อันสุดท้ายอันสุดท้าย
สีแดงน่าอยู่แถวนั้น
เออเออมา อุ้ย
อะไร
สามชั้น
หมูสามชั้น
เอาละเอาละ
เนื่องจากน้องแปลนแล้วก็เชี่ยวชาญทางด้านการทำอาหารอยู่แล้วเราก็เลยอยากทำแบบท้าทายหน่อยแล้วก็เลยขอจับวัตถุดิบแบบเสี่ยงๆเองนะครับและผลที่ได้มาล่ะก็ตามที่เห็นเลยนะครับแหมลุ้นหน่อยละกันแล้วว่าจะออกมาเป็นอย่างไรอ่ะแล้วก็โยนเมนูปลาทอดกรอบราดพริกไปให้กับน้องเจมส์แทนละอ่ะเพราะคาดว่าน้องเจมส์สามารถทำได้แน่นอน
ระหว่างนี้ให้แปนคิดก่อนดีกว่าว่าจะทำเมนูอะไรนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กัน
ผมว่าจะผักถูกไหม
เส้นพาสต้า เออผักมีหมูสามชั้นกับไข่ไก่ครับ
เกลือป่นอยู่ไหนอะครับกระเทียมสับ
หมูสามชั้น
พริกชี้ฟ้าแดง
แล้วก็ฟักที่เหลือผักหมดเลยครับ
มะระอยู่ไหนอะครับอุ้ยใส่น้ำราดพริกกันเหรอ เอาแต่ของหลักๆเอาปลาเอา อ๋อปลาอยู่ในตู้เหรอ
แล้วก็พาสต้า
ต้า
<laughs>
ผมว่าอย่างแรกเนี่ยผัดหอมกับหมูสามชั้นไปก่อน แล้วก็ ผัดเส้นไปก่อน
มั่นใจมากครับ เพราะว่าผมมี ปลาทอดราดน้ำปลาเนี่ยก็หลักๆก็เป็นปลาทอดผมมีหน้าที่ทอดอย่างเดียว แล้วก็มีน้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมเป็นหลักสบายมากครับ ชนะแน่นอนครับ
แต่ว่าผมว่า รสมือผมน่าจะโอเคกว่าครับผมเดี๋ยวมันมีจับผู้ช่วยเขาบอกมาแล้วเดี๋ยวมีจับผู้ช่วยเดี๋ยวผมได้ผู้ช่วยดีๆรับรองว่าอร่อยแน่นอนครับผม
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่สองของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม ไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย อันนี้เป็นเชฟแล้วไม่ต้องมีตัวช่วยแล้วมั้งใช่ไหม
ลบคำว่าเชฟออกจากหัวตอนตอนเนี้ย
อยากได้ตัวช่วยไหม
อยากได้ตัวช่วยฮะ
ผมก็อยาก
อ่ะอยากเหรอ
อยาก
อุ้ยเราเรียนเชฟแล้วว่าไม่ต้องหรือเปล่ากติกาง่ายๆนะครับในนี้จะมีไข่ทั้งหมด หก ฟองครับสามฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเรา และอีก สาม ฟองไม่มีใครช่วยเราเลยทำเองนะจ๊ะแปนตอบถูกคนแรก เริ่มก่อนเลยจ้ะ
แปนน่าจะทำเอง
ผมให้พี่เจมส์จับให้ผมได้ไหมผมไม่มั่นใจตัวตัวเอง
จับเอง
ก็ได้แล้วแต่แล้วแต่
แล้ว
จับให้แปน
อันนี้ของแปนนะ
อันนี้ของแปนอันนี้ของแปนบอกให้พี่ อุ้ยทำไมไม่จับเอง
ทำไมอ่ะ
ได้พี่ไก่
ไม่เขาจับให้อยู่แล้วไง เธอได้พี่ไก่ช่วย
อ่ะเดี๋ยวมานะ
ผมให้แปน
อันนี้
จับให้
อ่ะพี่พูดเองนะ
ว่าทำคนเดียว
ทำเองนะคะแล้วคนดวงจูไม่จับ
เออ เฮ้ย
ทำเอง
แปนเราไม่มีดวงจริง ๆ อ่ะ
ทำเองเหรอ
ทำเองคนเดียว
อะไรไม่เชื่อแล้วก็อย่าลบหลู่นะครับ น้องเจมส์ละแม่ดันให้น้องแปรนจับให้ละอ่ะปลาทอดกรอบราดพริกของน้องเจมส์เลยก็ต้องทำคนเดียวเลย เป็นยังไงล่ะ ของเขาแรงจริงๆ ไม่น่าเล่นเลยนะน้องอ่ะส่วนน้องแปรนเรายังรู้ตัวเองดีเลย แล้วก็เลยให้น้องเจมส์มาจับให้อ่ะซึ่งก็ได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยทำอ่ะเป็นยังไงล่ะครับผมอ่ะส่วนกรรมการอีกสองท่านที่เหลือนะครับ อย่าลืมแอบไปให้กำลังใจน้องเจมส์เขาด้วยนะครับผม
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่แต่จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยจ้า
คุณจะทำอะไร
คือตอนนี้แปนคิดได้อย่างเดียวเลยครับ ก็คือแปนผัด
เราเริ่มเลยเหรอ
หอมใหญ่ก่อนเอาหมูสามชั้นลง
เริ่มเลย เป็นแข็ง
เอาหม้อเล็กทอดลูกจะได้
ปลาชิ้นแค่นี้
ก็อันนี้ผมว่าเอาไปบด เป็นซุป
ได้พี่ธงทำวิธีตามอันนี้เอาน้ำมันมา
ซุปลงมาเทลงใน
ใช่เป็นซอสนะครับ
ใส่
นี่
ใช่
นี่น้ำมัน
พี่ช่วยกันไม่ได้เออใส่ไป
อ่ะ
หนูใส่เองนะใส่ไปให้หมดแหละ
เยอะๆ เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวผมหั่นชั้นก่อนละกัน
ใหญ่แล้ว นั่นแหละเออ
เหมือนหมดไม่ได้เพราะเธอยกเก็บไว้ทอดปลาเอาอย่าไปขอเขาได้
จังหวะรอน้ำมันเดือดแล้วก็เด็ดพริกไปก่อนนะครับน้องเจมส์อ่ะและน้องแปลแล้วก็หั่นหมูสามชั้นแล้วล่ะครับแล้วก็ต่อด้วยหอมหัวใหญ่โดยที่พี่ไก่ของเราแล้วก็หั่นฟักทองแล้วล่ะครับผม
เอาออกมาเอาเตรียมออกมาแล้วแกะเปลือกออก
ค่อยๆเลยนะ
ใช่ไหม มันจะได้ไม่ทำไอ้นี่เยอะไง
อ่ะไปใส่ไป
อ่า นี่นะ
อืม เธอใส่แค่นั้นพอเหรอมันไม่เป็นใช่ไหม
เจมส์
ตาม
พี่ทาด
พี่บอกเลยว่าเจมส์เนี่ย
มันใหญ่เกินหม้อปะเนี่ย
ได้เปรียบเขานะเพราะเจมส์เนี่ย
ใส่แต่น้ำมันยังไม่นั่นเดี๋ยวเอาเกลือเอาเกลือใส่ก่อน
มีน้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอมนะครับต้องบอกเลยเขาใช้วัตถุดิบอย่างดีอร่อยกลมกล่อมไม่ใส่สารวัตถุกันเสียไม่ใส่ผงชูรสและก็ไม่ใส่สีอีกด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นแบบหลอดนะจ๊ะพกพาง่ายเออ
มันดูใหญ่ยังอ่ะ อ่า
ไอ้เจม
แล้วต้องบอกเลยนะว่าน้ำจิ้มไก่ของตาแม่ประนอมเนี่ยมีหลายแบบนะครับอีกแบบหนึ่งมีแบบว่าไม่ใส่น้ำตาลเพราะเขาใช้หญ้าหวานนะมาทำน้ำตาลให้เราเองนะฮะ
เอาใส่ไปในน้ำมัน เออเปิดไฟแรงๆเข้าเฮ้ยเดี๋ยวรอร้อนก่อน
ใส่ไปมันพอหรือเปล่า
มันร้อนแล้ว
อันนี้คือใส่น้ำตาลเข้าไปเหรอ
เอาใส่เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้ำตาลเหรอ
เอานี่คีบเกลือลูก
ใส่อะไรเรื่องของเขา
น่าจะใส่เกลือนะครับพี่ปาล์มอ่ะและน้องเจมส์แล้วก็เอาปลาลงหม้อแล้วล่ะครับแหมเรียบร้อยทีเดียวเชียวส่วนพี่ไก่แล้วก็เอาฟักทองบดลงไปในหม้อแล้วล่ะครับผม
อันนี้คือทำเป็นแบบฟักทองบดผัดฟักทองอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่ไก่
จะเปลี่ยนฟักทอง
เธออย่าเพิ่งใส่ลงไปนะพี่กลัวพริกมันจะละเอียดไป
ฉันว่าพริกไม่พอนะปลามันเยอะนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ใส่รากผักชี
นั่นแหละ
เกม
ใช่ใส่อัดตรงนี้เลยลูกเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาอีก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 ขึ้นมา
การอาหารที่เราถนัดที่สุดคืออาหารไทยหรือต่าง
อีกอีก
นี่ตรงนี้
ชาติ
เวสเทิร์นครับต่างชาติ
เออ
อืม
อืมแค่เจมทอดปลาให้สุกอ่ะเหมือนที่พี่บอกแค่นั้นพอแล้วเพราะจริงเนี่ยเราได้
ไม่เยอะครับ
อันนี้เขาหั่นอย่างนี้เวลาเวลาเนี้ย
เมนูทอดถูกไหม น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมเนี่ยเหมาะกับเมนูทอดมากๆด้วย
อ่า
บอกเลย
จริงๆจิ้มอะไรก็อร่อยปรุงอะไรก็เด็ด
ใช่ ซึ่ง แค่เปิดฝาบีบเสร็จราดปุ๊บก็อร่อยแล้ว
เปิดฝาแล้วยิ้มเลยอ่ะ
แหม
ผัวรักผัวหลง
นะ เฮ้ยแค่ใช้น้ำจิ้มไก่เนี่ยนะ
ผัวรักผัวหลงเสน่ห์ปลายจวัก
จริงเหรอ โอ้
เนี่ยหั่นอย่างเงี้ยหั่นอย่างเงี้ย
ย แล้วถ้ามีเมียเมียจะรักเมียจะหลงไหมฮะ
ยาวๆเนี่ย
เมียรักเมียหลงค่ะ
แล้วใส่น้ำแล้วมันจะงอ
ใส่ยาเสน่ห์อะไรครับเนี่ยอันนี้มีคนบอกให้หั่นหรือหั่นเอง
ที่เหลือน่าจะเหลือแค่ผัดแล้วครับ
มีคนบอกให้หั่น
อ๋อก็อันนี้
พอใส่ในน้ำแล้วทิ้งไว้มันจะงอ
ผมพักไว้ตรงไหนได้บ้าง
ไม่ปนๆกัน
ไหนไม่เห็นงอเลย
ทิ้งไว้สิ
อ๋อ
ทำไมต้องให้มันงอ
ตอบน้องสิ
กูเห็นเขาทำอะไรอย่างนั้น
ฟังเขามาอีกที
อะไรทำไมเยอะไม่รู้กัน
อันนี้ด้วยเหรอ
ด้วยสิใส่ไปปนๆกันอันนี้อะไรอย่างนี้
นานตอบไม่ได้ก็บิดไปซอยพริกช่วยน้องมันซะเลยสบายใจกว่านะพี่ธงธงและทางด้านน้องปลาแล้วก็เอาหอมหัวใหญ่ลงไปผัดในกระทะแล้วล่ะครับโดยที่พี่ไก่แล้วก็กำลังซอยมะระอยู่ครับผม
อุ้ยฝั่งนี้เขาดูจริงจังมากเลยอ่ะ
อยากเจอคนจริงจัง
ผมบอกว่าจริงจัง
ออกมาเนี่ย
พี่
เราก็ทำเองหมดเลยเนี่ย
พี่ต้องรับจริงจังนี่
นี่มันต้องใส่อันนี้น้ำปลาเนี่ยเพื่อน
ไม่ต้องใส่พี่
อันนี้ช่วยหรือว่าอะไร
ซอสพริกใส่ซอสพริก
ของพี่เสร็จแล้วเหรอ
นี่ใส่นี่
ก่อนเลยใส่ซอสพริกก่อนเลย
เอ้ยพี่ของของพี่เสร็จแล้วเหรอ
เลย
เราไม่เสร็จแต่เราไม่ทำมีอะไรเปล่า
อุ้ยทำไม
เราไม่ทำ
เราชิวๆไงเมนูง่ายๆ
หนังกรอบไหม
เธอกลับปลาได้ไหม กล้ากลับไหม
หรือเธอกลับไป
อย่าให้เอานู่นเอานู่นอันนี้มันจะเละ เออเกือบแล้ว
อุ้ยสวยสวยปลาสวยปลาสวยปลาสวยมากถ้าประกวดนางงามนี่คือได้มงนะจ๊ะ
มงอะไรฮะ ลงเหรอคะ
มงเท่งมงค่ะ
อ่าว่ากันไปอ่ะตอนนี้น้องเจมส์แล้วก็ตอกไข่ใส่พาสต้าแล้วล่ะครับแหม่น่ากินเชียว และปลาทอดที่กลับเสร็จแล้วแล้วก็ปิดฝาอีกทีนะครับอ่ะต่อด้วยเมาส์กันไป
หรือว่าผมใส่พริกเผา
เธออยากทำอะไรเธอ
อยากอยากอยากทำอะไรอ่ะ
แปลก ถ้าผมใส่พริกเผามันจะแปลกไปป่ะครับ
อยากเอาน้ำรับน้ำราดมาปรุงก่อน
ไม่แปลก
เธอว่าได้อย่างปลาเธออะ
หนังมันต้องกรอบอุ้ยมันนุ่มไปว่ะ
ปลามันนุ่มเนาะ
นิดนึง
เฮ้ยแต่นุ่มๆอย่างนี้ก็โอเคนะ
เหลือเวลา เหลือเวลาไลฟ์นี่ ทิพยประกันภัย
เออ ไปต่อ
แปดนาทีสุดท้าย
น้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมใส่อะไรก็อร่อยทำไมคุณถึงเลือกใช้อันนี้ครับ
ผมว่าน่าจะเป็นตัวช่วยชั้นดีของผมเหมือนกันครับผม
นี่
เราใช้เยอะป่ะครับ
แล้วแต่เธอ
เยอะไปไหมครับ
เธอลองชิมมาสิว่ามันหวานมัน
ใช่ เพราะเราไม่ได้เป็นผู้ช่วยเราบอกไม่ได้ไง
เราชิมไม่ได้ตอนนี้ฉันจะตอบเธอได้ไงเจมส์
เอาความความอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับได้เอออุ้ยสวยนะเนี่ยเอาไป
โอ้ ไปเลือกกัน เจ๊เจ๊กลัวอะไรอะไรนะเจ๊เห็นอะไรเหรอ
อยากลองใส่มะระเข้าไป
อะไรนะ
อันนี้ปรุงถูกไหม
ใส่มะระเข้าไป
เห็นพี่ธง ผมเลย
ไม่เอาเลยอ่ะ
โอ้เจมส์พริก
พริกเนี่ยเขาต้องไปทอดก่อนมันไม่สุกมันยังไงฉันถึงบอก
กลัวแพ้
น่าใช่
ไง
ทอดด้วยเหรอ
ก็ราดพริกไงมันก็ไปทำให้มันสุกสิ
ใส่อีกไหม
ผมใส่เลยถูกไหม
ใส่ลูกเอาที่หนูคิดว่าอร่อยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงร้อยมันร้อนชิมยัง
ร้อนแล้วแล้วคิวบอกไง
ชิมแล้วใช่ไหมจะปรุงอะไรอีกไหมหรือว่าโอเคแล้ว
แม่ประนอมเขาอร่อยอยู่แล้วแม่
กูเชื่อมือใส่ไปเลยเหรอ
บ้าขอต้องใส่ในนุช
อ่ะ ไหน
มันเอา ทำกับข้าวกับเด็กเนาะมันก็เลยรู้สึกสนุกไปอีกแบบนึงนะ
จริงๆเราไม่ได้เป็นผู้ช่วยเนาะแต่อดไม่ได้ที่จะบอกบางอย่างเขาอาหารจานเนี้ยมันก็จะเป็นบุคลิกเขานะก็จะเป็นแบบของเขาเอง
อืม พริกก็น้อยน้ำปลาก็ใส่ไปน้อยแต่ได้ตัวช่วยคือน้ำ
น้ำจิ้มไก่ตามแม่ประนอม
น้ำจิ้มไก่แป้งประนอมต้องอร่อยจริงๆ
คืออย่างนี้นะคะถ้านางสมมตินะนี่สมมติว่าถ้าเขาทำไม่อร่อยนะไม่ใช่เพราะน้ำจิ้มแล้วเพราะเขาน่ะมั่วเอง
ใช่
แต่ทางของน้องปลาแล้วก็ดูดีเลยนะครับผมแล้วก็ใกล้เสร็จแล้วด้วยเอ้าส่วนทางด้านน้องเจมส์แล้วก็น้ำราดพริกแล้วก็ดูใกล้เสร็จแล้วเช่นกันละแหมสูสีครับสูสี
ชิมชิมชิม
ชิมยังชิมยังเนี่ย
เสร็จไหมแฟนเสร็จไหมเสร็จครอบได้เลย
อ๋อ
ได้แล้วล่ะ
สีแดงเสร็จเป็นทีมแรก
งวดหมดแล้ว
เป็นไง
ผ่านอะไร
ขาดอะไร
ผ่านอะไร
แล้วไม่พูดกับกูด้วย
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
เออ
อร่อยแล้วมึงเติมทำไม
โคตรเผ็ดเลย
เอาเลย
ราดราดเลยนะ
เฮ้ย ราดไปเลย
แล้วแต่แล้วแต่
มึงจะราดลีไหมล่ะมันไกลไปเปล่า
มึงลาให้ลาดเลยมันบอกลาดลีได้เปล่า
ตูมไปเลยราดบนปลา
ราดบนปลาราดบน
อย่าไปราดบนจานน้ำมึงก็น้อยอยู่แล้ว
เจแม่งดื้อ
อย่าบอกนะว่าไม่อร่อยอ่ะ
ใช่
สีเขียวเซเป็นทีมสุดท้าย
ปิดฝาแล้วเปิดมาทำไม
เอาละครับแล้ววันนี้ฮะพี่ไก่ฮะและทางรายการของเรานะครับมีผลิตภัณฑ์นะฮะน้ำพริกเผาไทยตาแม่
เอาไว้นี่ลูก
ไปไปนู่นไปนู่น
ประนอมนะครับตำนานความอร่อยคู่
ไปรับของ
เผ็ด
ครัวไทยมอบให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
มารับของครับ เอาไปทานที่บ้านไปใช้ที่บ้านนะครับ
ครับ
เพิ่มความอร่อยกับอาหารของเรา
อ่ะโอเคครับ ทั้งสองท่านก็ทำอาหารเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
ทำอะไรอ่ะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
โอลหมานจ้า
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี
เดี๋ยวชอบมัน
มาโอ้
่
เสร็จก่อน
เสิร์ฟก่อน
สู้
ชิมอันนี้ก่อนว่ามันแปลกอ่ะและเมนูนี้มีชื่อว่า
คือ พาสต้า มะฟัก
อุ๊ย ภาษาอะไรจ๊ะ
พาสต้ามัส
ก็มะละกอกับมะระ แล้วก็ฟักทอง
อ๋อ
อ่ะลองพาสต้าก่อนนะเชิญค่ะ
นี่เชฟทำนะครับ เรียนเชฟมาแล้วด้วยนะฮะ
ผมว่ามันหอมนะพริกเผาตามแม่ประนอมครับ
อืม ไม่
นี่
ได้นะ
แม่ไอ้พวกนี้มัน
อ่ะลองแบบมีน้ำ
ได้เนี่ย
อืม
คำที่สองใส่
คำที่
อ่ะ
ซอสฟักทอง
สองแล้วอัน
อ่าครับพี่น้อง
ฟักทอง
นี้ก็ราด
ใส่ซอสฟักทอง
ลุ้นทุกคำจริงๆ
อุ้ย
อืมไม่ใส่ซอสดีกว่าเนาะ
ทำไมอะฮะไอตัวซอสมันเป็นอะไรฮะ
อืม เนี่ย
ซอสเหมือนอาหารเหลวเนาะ
ย่อยง่ายย่อยง่ายครับ
วิธี วิธีกินกินแบบนี้ค่ะตักปุ๊บเอาซอสวางเอาซอสวาง
ตัวเนี้ยถ้าไม่กินกับซอสอร่อยเลย
ใช่กินได้เรื่อยๆไม่
อืม
คุณ
แล้วไม่จัดกินได้เรื่อยๆ
อืมคุณจะให้ฉันให้คะแนนจากกินกับซอสหรือกินเปล่า
เออ
เอาซอสไปถือไว้ลูก
ๆเออถือว่า
ให้คุณผู้ชมดูว่า
ถ้ามันเติมเค็มมาอีกหน่อยนะ
หั่นหมูประมาณนี้อร่อยเฉยเลยน่ะหมูแบบเนี้ย
อืม มันหวานนำไปนิด
หวานนำไปนิด
ถ้าใส่เกลืออีกนิดนึงนะ
อืม
อ่า
แต่ก็หั่นหมูสามชั้นสวยบอกแล้ว
แต่หั่นหมูสามชั้นอย่างนี้มันสุกกำลังดีค่ะสองคำแรกไม่ค่อยรู้อ่ะ
อืมกำลังดี
อุ้ย
เราหิวข้าวแหละ อืม
โอ้อ้าวโอ้ผม เอาไว้เอาไว้เจมส์
ผม
อร่อยก็อร่อยเลยอะ
แล้ว
มัน
ชอบอ่ะ
นะเค็มอีกนิดจะอร่อย
เจมส์ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ปลาราดพริกรสมือแม่
แม่ไหน
แน่ไหน
แม่ประนอมเออ
เอ้ ย
ไอตัวนี้มัน
สวยอ่ะ
เอ้ย
อยู่เป็นอยู่เป็น
มันจัดจานสวยนะ
สวยเลย
อ้าวอ้าวอ้าวมาหนึ่งสองแก้ม
อุ้ยไม่คาย
คาย
อืมมีฮื้อถือว่าดี
เป็นไงครับแม่
จัดจ้านนะ ไม่น่าเชื่อเลย
อุ้ย
ซ้ำมีซ้ำนะ
เฮ้ย
มีคำสองนะ
กินกับข้าวอร่อย
กินกับข้าวจะอร่อย
กินกับข้าวอร่อย
มีข้าวอร่อย
อืม
ไอ้เฮ้ยนี่มันแปลว่า ผมอยากรู้
พอกินกับข้าวแล้วมันไม่จัดเกิน
เป็นภาษาอะไรนะ เอออา
เผ็ดไหมแม่เผ็ดไหม
เฮ้ยอ่ะเอาละครับ และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ นั่นไงเสมอกัน ทำไมครับ
เป็นอาหารทั้งสองจาน
เราเป็นอาหาร
จานแรกเนี่ยอ่อนไปนิดนึง ข้อด้อยจานหลังเนี่ยจัดไปนิดนึงมันมีข้อเสียอย่างนี้แต่ก็กินได้ทั้งคู่
ก็เลยเอามา balance กัน
เอามา balance กันได้
แต่ทั้งสองคนทำสุกไง
ทำสุก
คือไม่มีอันไหนที่มันยังไม่สุกเนาะ
เออไม่เหม็นคาวไม่ขื่นไม่ขมไม่อะไรทุกอย่าง
กลืนได้สบายใจ
ใช่
โอเคครับเข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองท่านครับ ชิงแจ็คพอตสองคนแบบนี้ก็ต้องส่งตัวแทนมาหนึ่งคนนะครับแต่หารสองนะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึง สองหมื่น บาทนะฮะใครหมุนได้เท่าไหร่ก็หารสองนะจ๊ะตัวแทนหนึ่งคนครับใครดี
หมุนลงแรงๆเลยนะครับ
เดี๋ยวผมหมุนให้แปนแล้วกัน
หมุน
แรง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  โอ้ยนุ่มมากโอ้ย
สบายแล้ว
เฮ้ยอ่าไปสองพัน
หมื่นหนึ่งมาก
สองพัน สองพันครับ
ได้สองเหมือนกัน
ได้สองเหมือนกันอ่ะสุดท้ายครับให้ฝากภาพยนตร์กันหน่อยครับผม
ก็ฝากพี่นาคภาคสี่นะครับผมก็หนึ่ง สอง สามว่าสนุกแล้วภาคสี่เราจะสนุกกว่าเข้มข้นขึ้นตลกมีความน่ากลัวมากขึ้น ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้ก็คือวันนี้เข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผม
ครับผมฝากด้วยครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ กรรมการทั้งสามท่านรู้จักเขาดีเขาเป็นพิธีกรมาจากรายการลิ้นติดโปรครับอยากทะเลาะกับเขายัง
อยากทะเลาะ
อยากทะเลาะกับเขา
ตกลงกันอยู่ว่าเอ๊ะตกลงของเรามาก่อนเขาหรือเขามาก่อนเรา
หมายถึงอายุการเกิดเหรอครับ
ไม่ใช่อายุการเกิด
เป็นลูกครึ่งอะไรครับ เป็นลูกครึ่ง
ลูกฮับลูกฮับ
ไม่ไม่หับนะครับ
ไม่ฮับ
อินเดียเลยครับ
อินเดีย
วางเลย
เฮ้ยหันไปนี่อยากจะขับรถเลยอ่ะ
สัญญาณไฟแดง
ผัดไทยน่านจะนั่งตรงนี้นะ
แต่ว่ามัน
ต้องเปลี่ยนกันใช่ไหม
ไม่เป็นไรเปลี่ยนไม่ได้ถ้าตรงนี้เปลี่ยนเงินเดือนมีปัญหา
วอนขอความเห็นใจนะคะไม่มีใครช่วยเลยนะคะ
บีบมะนาว
พี่ไทยอยู่ไหนไม่รู้
เอาบีบนะครับมันไม่ติด
จริงจริงจริงหนูบอกเลย
เป็นไงฮะ
แม่ประนอมช่วยชีวิต